สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันชีวิตชีวิตที่มีความสุขมากกว่าโทร ศูนย์ สอง เจ็ด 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 แปด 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 หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ เครื่องดื่ม เอ็ม Storm ไซโจเดนกิมุ่งมั่นพัฒนาความเย็นเพื่อสุขภาพและพลังงาน
สวัสดีครับวันนี้นะครับภาพรวมของเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมานะครับยังคงจับตาไปที่แวดวงการเงินการคลังนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีก็มีการประชุมเรื่องของทีมเศรษฐกิจด้วยนะครับซึ่งทางคณะรัฐมนตรีอย่างรองนายกรัฐมนตรีกิติรัตน์ ณ ระนองนะครับรัฐมนตรีคลังก็ได้ออกมาประชุมร่วมแล้วก็เป็นประธานร่วมกับทางเอกชนด้วยในแวดวงของการต่อต้านคอร์รัปชันนะครับโดยยืนยันนะครับว่าจะให้เอกชนนั้นสามารถเข้ามาร่วมโครงการในการตรวจสอบลงทุนโครงการต่างๆของภาครัฐได้ครับ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังคุณกิติรัตน์ ณ ระนองบอกนะครับว่าตอนนี้ได้เตรียมจัดทำร่างระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีที่ว่าด้วยการให้เอกชนเข้ามามีส่วนร่วมโดยเปิดช่องให้ภาคเอกชนเข้ามาตรวจสอบการลงทุนในโครงการต่างๆของรัฐได้โดยเฉพาะโครงการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานสองล้านล้านบาทที่ขณะนี้กำลังจัดทำบัญชีรายชื่อผู้สังเกตการตามความเหมาะสมอยู่นะครับ ซึ่งหากผู้ที่ได้รับความรู้มีความสามารถเนี่ยนะครับก็จะทำให้โครงการมีความโปร่งใสมากขึ้นเพราะว่าเป็นการดำเนินการระหว่างรัฐและก็เอกชน ด้านรองนายกรัฐมนตรีพงเทพเทพกาญจนาบอกนะครับว่าตอนนี้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาก็ได้เปิดทางให้ร่างระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีที่ว่าด้วยการให้เอกชนเข้ามามีส่วนร่วมโดยเปิดช่องให้ภาคเอกชนเข้ามาตรวจสอบการลงทุนในโครงการของรัฐได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งจะเตรียมเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาในสัปดาห์หน้าโดยภาคเอกชนที่จะอยู่ในฐานะผู้สังเกตการนั้นจะต้องไม่มีสิทธิ์ในการลงคะแนนหรือมีส่วนได้เสียในโครงการนั้นๆแต่มีหน้าที่สังเกตการและตรวจสอบการกำหนดสเปคร่าง ที โอ อาร์ การจัดซื้อจัดจ้างรวมทั้งราคากลางว่ามีความโปร่งใสหรือไม่อย่างไรหากพบว่ามีความผิดปกติสามารถแจ้งหัวหน้าส่วนราชการที่รับผิดชอบได้โดยตรงโดยจะต้องเข้าไปตรวจสอบดำเนินการทันทีเลยนะครับ ทางด้านของรัฐมนตรีคมนาคมนะครับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์บอกว่าปัญหาคอร์รัปชันก็เป็นปัญหาใหญ่ซึ่งยืนยันว่าการออกพรบสองล้านล้านที่หลายฝ่ายเป็นกังวลเหลือเกินนะครับว่าจะไม่เกิดการทุจริตอย่างแน่นอนฮะเพราะว่าจะมีการตรวจสอบทุกขั้นตอนทั้งการจัดซื้อจัดจ้างการกำหนดราคากลางและคุณภาพให้มีความเหมาะสมแต่ก็ต้องมองทุกภาคส่วนไม่ให้อย่าให้ความสำคัญกับโครงการสองล้านล้านบาทเพียงอย่างเดียวนะครับเพราะว่าปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันนั้นเป็นปัญหาที่เกิดมาอย่างยาวนานแล้วก็เลยต้องแก้ไขทั้งระบบแล้วก็ควรมีการตรวจสอบในทุกโครงการที่มีการจัดซื้อจัดจ้างด้วย เมื่อมาดูมุมมองของประธานองค์การต่อต้านคอร์รัปชันอย่างคุณประมลสุธีวงศ์บอกว่าภาคเอกชนตอนนี้มีความตั้งใจครับที่จะเข้าร่วมการตรวจสอบโครงการของภาครัฐเพื่อป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันที่อาจเกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นปัญหาที่มีมาอย่างยาวนานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นภาครัฐภาคเอกชนก็ต้องร่วมมือกันถึงจะแก้ไขปัญหานี้ได้แต่ก็ต้องตามการแก้ไขปัญหาทุจริตจะเกิดขึ้นได้อย่างสมบูรณ์นั้นที่สำคัญก็คือภาครัฐก็ต้องแสดงความจริงใจในการให้ภาคเอกชนเข้าร่วมตรวจสอบด้วยนะครับ ขณะเดียวกันนะครับก็มีข่าวที่มีการคณะรัฐมนตรีนั้นได้ยกย้ายปลัดกระทรวงการคลังคือคุณอารีพงษ์ภู่ชอุ่มไปเป็นเลขาธิการกพรนะครับตอนนี้ก็มีกระแสข่าวออกมานะครับว่าจริงๆแล้วยืนยันว่าไม่ได้มีเหตุปัจจัยทางการเมืองหรือว่าผลกระทบจากโครงการจำนำข้าวครับ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังคุณกิติรัตน์ ณ ระนองได้บอกถึงการที่คณะรัฐมนตรีนั้นมีมติโยกให้ปลัดกระทรวงการคลังคุณอารีพงษ์ภู่ชอุ่มไปนั่งตำแหน่งเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการเพราะว่าตำแหน่งนี้ได้ว่างลงไปจากการที่ปฏิบัติหน้าที่ครบอายุราชการครับเพราะฉะนั้นคุณพงเทพเทพกาญจนารองนายกรัฐมนตรีก็เลยได้ประสานขอเจาะจงมาที่คุณอารีพงษ์ให้ทำหน้าที่นี้แทนโดยส่วนตัวนั้นมองว่าหน้าที่เลขาธิการกพรต้องทำงานร่วมกับทุกหน่วยงานราชการและสร้างเสริมประสิทธิภาพในการทำงานให้เกิดความโปร่งใสซึ่งที่ผ่านมาครับคุณอารีพงษ์ได้ประสานงานร่วมกับหน่วยงานราชการต่างๆโดยอ้อมมาตลอดก็เลยไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมเหตุใดทางกพรจึงได้ประสานขอมาที่กระทรวงการคลังนอกจากนี้ครับคุณอารีพงศ์ก็ได้ดำเนินการในตำแหน่งปลัดกระทรวงการคลังมาเป็นเวลาสามปีกว่าแล้วและหากเป็นไปตามกรอบของการดำรงตำแหน่งในอายุราชการก็คือว่าเมื่อครบสี่ปีจะต้องมีการพิจารณาที่จะขยับปรับเปลี่ยนกันอีกครั้งฉะนั้นก็เลยมองว่าการปรับเปลี่ยนช่วงนี้เป็นจังหวะเวลาที่ดีของรัฐบาลและหน่วยงานกพรจะสามารถดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานราชการอื่นๆภายใต้มาตรฐานใหม่ได้นะครับก็เชื่อมั่นว่าสิ่งที่ทำครั้งนี้จะเป็นผลดีต่อกระทรวงการคลังด้วยเพราะว่าจะเพิ่มประสิทธิภาพในการรายงานงบการเงินไปยังหน่วยงานราชการต่างๆได้ครับ
ก็เห็นในรายงานในหนังสือพิมพ์หลายฉบับนะครับ แต่ละฉบับก็รู้สึกว่าเรื่องราวจะ ไม่ไม่ตรงกันเนี่ยผมก็คิดว่าเป็นเรื่องของการคาดเดาอะไรไปต่างๆนานานะครับ แต่ว่าการที่ท่าน ยืนยันครับ แล้วก็เรียนว่าท่านปลัดจะเป็นผู้ที่มีอนาคตราชการที่ดี เพราะว่า ท่านอยู่ในระดับ สิบเอ็ด มาตั้งแต่ อายุยังน้อยๆกว่าคนอื่นนะครับ และดังนั้นเนี่ยการที่ท่านจะรับหน้าที่ที่กพรเนี่ย มันเป็นงานที่ต้องประสานกับทุกส่วนราชการทั่วประเทศ ดังนั้นไม่ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรอย่างที่สื่อมวลชนบางแห่งไปรายงานกัน
มีมีคนตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีการเปิด
ครับ
ขณะเดียวกันนะครับรัฐมนตรีคลังคุณกิติรัตน์ ณ ระนองก็ได้กำชับนะครับให้ทุกหน่วยงานทางเศรษฐกิจ รับมือเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนี้ก็คือเรื่องของ government shutdown นะครับเพราะว่านายกรัฐมนตรีนะครับได้สั่งกำชับให้กับทีมครม.เศรษฐกิจเลยนะครับให้ติดตามปัจจัยภายนอกเพราะว่าน่าจะเกิดส่งผลกระทบต่อภาคการส่งออกในไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ถ้าหากไม่ได้รับการช่วยเหลือนะครับ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังคุณกิติรัตน์ ณ ระนองก็ได้บอกหลังการประชุมคณะทำงานกำกับบริหารนโยบายเศรษฐกิจวันนี้ครับที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเพื่อติดตามสถานการณ์เศรษฐกิจว่าตอนนี้ครับที่ประชุมนั้นได้หารือถึงปัจจัยต่างๆที่จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยโดยเฉพาะปัจจัยภายนอกที่เกิดเหตุการณ์ทางเศรษฐกิจที่ต้องเฝ้าระวังว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้สำหรับเหตุการณ์การปิดหน่วยงานของรัฐหรือว่า government shutdown ในสหรัฐที่อเมริกานะครับที่ประชุมนั้นได้หารือถึงผลกระทบของเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นกับประเทศไทยนะครับแต่ก็คาดว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้จะสามารถได้ข้อสรุปภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ครับก็มองว่าประธานาธิบดีและสสของสหรัฐจะมีความเข้าใจถึงผลกระทบของปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นหากปัญหานั้นคลี่คลายได้ในระยะเวลาที่รวดเร็วก็อาจจะไม่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยเลยก็ว่าได้ครับนอกจากนี้ที่ประชุมก็ยังได้สั่งการให้หน่วยงานเศรษฐกิจนั้นติดตามสถานการณ์ภายนอกที่จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยอย่างใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะในเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นในสหรัฐก็คือมาตรการ คิว อี หรือว่ามาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณรวมทั้งเศรษฐกิจของสหภาพยุโรปด้วยที่ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่นะครับโดยนายกรัฐมนตรีก็มีความเป็นห่วงนะครับว่าความผันผวนของเศรษฐกิจภายนอกประเทศนั้นจะกระทบกับค่าเงินบาทที่อาจกลับมาแข็งค่าและกระทบกับการส่งออกได้ครับ นอกจากนี้ทางกระทรวงการคลังนะครับแล้วก็ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็ได้มีการประสานเสียงพูดถึงผลกระทบของการเกิดภาวะ government shutdown ในสหรัฐหรือว่าการปิดหน่วยงานของสหรัฐนะครับว่าจริงๆแล้วตอนนี้เป็นอาจจะเป็นผลที่ไม่ได้เป็นส่งผลกระทบในระยะยาวนะครับแถมทำให้ค่าเงินบาทนั้นกลับเข้ามาแข็งค่าสังเกตได้จากวันนี้แล้วก็เมื่อวานนี้รวมทั้งหุ้นนั้นก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นตามภูมิภาคแม้ว่าวันนี้จะปรับขึ้นไปเพียงเล็กน้อยก็ตามครับ รองผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังครับคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสนะครับได้พูดถึงผลกระทบการที่สหรัฐนั้นปิดสำนักงานหรือว่าสหรัฐชัตดาวน์ต่อเศรษฐกิจไทยนั้นปรากฏว่าไม่น่าจะมีผลกระทบมากนะครับเห็นได้ชัดจากตลาดหุ้นในภูมิภาคที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะครับส่วนหนึ่งก็เพราะว่าตลาดการเงินตลาดทุนได้คาดการณ์ไว้แล้วว่าจะเกิดเหตุการณ์รัฐบาลสหรัฐปิดสำนักงานผลที่ตามมาก็คือเงินเริ่มไหลเข้ามาในภูมิภาคมากขึ้นนะครับเดี๋ยวต้องติดตามดูนะครับว่าการพิจารณาขยายเพดานหนี้สาธารณะของสหรัฐในช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้สหรัฐจะพิจารณาอย่างไร จากการประเมินนะครับก็คาดว่าสหรัฐจะต้องขยายเพดานหนี้นี้อย่างแน่นอนแต่สิ่งที่ต้องจับตาดูพิเศษก็คือตลาดการเงินจะตอบรับอย่างไรนะครับโดยเฉพาะในประเด็นที่มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือซึ่งในการขยายเพดานหนี้ครั้งที่แล้วของสหรัฐปรากฏว่าบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือได้มีการปรับลดเครดิตความน่าเชื่อถือหรือว่าหั่นเรตติ้งของสหรัฐลงไปแน่นอนครับว่าถ้ามีการปรับลดลงอีกก็อาจจะทำให้กระทบต่อตลาดเงินตลาดทุนและทำให้ตลาดทั่วโลกนั้นผันผวนขึ้นมาอีกครั้ง เช่นเดียวกับไทยนะครับที่ต้องเผชิญปัญหาตลาดเงินตลาดทุนโลกที่ผันผวนแต่ว่าเสถียรภาพทางเศรษฐกิจตอนนี้ค่อนข้างมั่นคงนะครับโดยเฉพาะเสถียรภาพจากต่างประเทศนั่นก็คือ ทุนสำรองจากต่างประเทศนะครับที่มีมากกว่าหนี้ต่างประเทศในระยะสั้นเงินทุนสำรองที่มีอยู่ตอนนี้คือ หนึ่งจุดเจ็ด แสนล้านดอลลาร์สหรัฐเพราะฉะนั้นถ้ารวมกับแบงก์ชาตินะครับซึ่งซื้อล่วงหน้าไว้อีก สองหมื่น ล้านดอลลาร์ก็รวมเป็น หนึ่งจุดเก้า แสนล้านดอลลาร์ก็คิดว่าเศรษฐกิจไทยสามารถรองรับความผันผวนจากส่วนนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับทางด้านของรองผู้จัดการหัวหน้าสายงานวางแผนกลยุทธ์องค์กรและการเงินตลาดหลักทรัพย์คุณภากรปีตะทวัชชัยก็บอกว่าผลกระทบตอนนี้อาจจะยังไม่มากเช่นเดียวกันนะครับก็จะต้องมีการพิจารณางบประมาณว่าจะส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นไทย มากน้อยขนาดไหนสิ่งที่ต้องติดตามดูคือสหรัฐจะมีการแก้ปัญหานี้อย่างไรเพราะว่าถ้าปล่อยให้ยืดเยื้อก็จะมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นก็คล้ายๆกับเรื่องการตัดสินใจเรื่องมาตรการ คิว อี ที่ยังไม่แน่ใจว่าตกลงแล้วจะเลิกไปเมื่อไหร่นั่นเองครับ และช่วงนี้พาไปตรวจสอบประเด็นข่าวเศรษฐกิจอื่นที่น่าสนใจครับ กระทรวงพาณิชย์ยืนยันผักเพียงพอบริโภคหลังจากสำรวจพื้นที่ประสบอุทกภัยไม่พบแหล่งปลูกผักได้รับผลกระทบเพราะยังไม่เข้าสู่ช่วงกินเจแต่เมื่อเข้าสู่วันจ่ายในช่วงปลายสัปดาห์นี้คาดว่าราคาอาจปรับตัวสูงขึ้นอีกตามกลไกตลาด คณะรัฐมนตรีเตรียมพิจารณาให้วันจันทร์ที่ สามสิบ ธันวาคมเป็นวันหยุดราชการช่วงปีใหม่เพิ่มเติมเพื่อให้เป็นวันหยุดยาวช่วยส่งเสริมให้มีการเดินทางและใช้จ่ายในการท่องเที่ยวภายในประเทศให้มากขึ้นพร้อมยกระดับมาตรฐานทุกด้านรับการท่องเที่ยวโตปัจจุบันตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติช่วง เก้า เดือนแรกมีจำนวน สิบเก้าล้านหกแสนคน เอ ดี บี ปรับลดคาดการณ์ จี ดี พี ไทยเหลือ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากเดิม สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เหตุครึ่งแรกปีขยายตัวต่ำกว่าที่คาดไว้แม้อุปสงค์ในประเทศมีส่วนช่วยโตได้เมื่อเทียบจากปีก่อนแต่การบริโภคกับการลดทุนหดตัวลงพอสมควรขณะที่การส่งออกของไทยจะขยายตัวได้น้อยในปีนี้มองจะโตได้เพียง สองเปอร์เซ็นต์ แต่เศรษฐกิจโลกปีหน้าน่าจะช่วยส่งออกดีขึ้นโตได้ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ธนาคารอิสลามแจ้งกรณีนายธงรบด่านอำไพยื่นหนังสือลาออกจากรักษาการกรรมการผู้จัดการเพราะเคยพูดไว้หากแก้ปัญหาหนี้เสียและฟื้นฟูองค์กรได้ในระดับหนึ่งจะขอกลับไปทำธุรกิจส่วนตัวยืนยันไม่มีการเมืองแทรกแซงโดยสามารถแก้ปัญหาหนี้เสียได้กว่า สองหมื่นสามพัน ล้านบาทสูงกว่าเป้าหมายที่กระทรวงการคลังตั้งไว้ หกพันห้าร้อย ล้านบาท สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการเดินหน้าเปิดตัวแบรนด์ใหม่ Thailand Connect มุ่งสร้างความเข้มแข็งและจุดขายขับเคลื่อนธุรกิจไมซ์ไทยสู่ความสำเร็จระดับโลกพร้อมตั้งเป้าปี ห้าเจ็ด ดึงเม็ดเงินต่างชาติ เก้าหมื่นหกพันหกร้อย ล้านบาท ทั้งหมดนี้คือประเด็นข่าวเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมานะครับช่วงนี้กลับไปที่คุณบรรจงและคุณอุมาพรอีกครั้งหนึ่งครับ